Fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that
สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 174 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ปี 2517 เนื้อทองแดงสภาพสวย เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยสภาพดีค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับเหรียญสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง จังหวัดอยุธยา ปี 2517 กระไหลทอง ปลุกเสกพิธีใหญ่ น่าบูชา น่าสะสมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยพิธีใหญ่ น่าเก็บน่าใช้นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช ปี 2521 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ปลุกเสกร่วมพิธีใหญ่เนื้อทองแดง น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเดิมๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะสำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ 200 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หัวมวย วัดอ่างทอง จังหวัดสงขลาหลัง9รัชกาล รุ่นพิเศษ ปี 2506 เนื้อทองแดงรมดำหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ร่วมเสกพิธีใหญ่ น่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะปลุกเสกพิธีใหญ่นะคะสำหรับเหรียญนี้น่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น9ราชการนะคะสวยค่ะสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังน่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับเหรียญสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่ำวัดมณีชลขันธ์จังหวัดลพบุรีปี 2506 เนื้อทองแดงสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ปีเก่านะคะ ก็หายากนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออ่ำนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับเหรียญเก่าๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระธาตุพนมที่ระลึกบูรณะวัดมรุกขนครเนื้อทองแดงตอกโค้ดปลุกเสกดีมากน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆที่สำคัญราคาไม่แรงจากทางช่องค่ะก็จะมีตอกโค้ดด้านหลังนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระธาตุพนมสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังปี 2467 เนื้อทองแดงสภาพใช้เหรียญเก่าปีลึกน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญเก่าๆปีลึกๆนะคะ หายากนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงงาแกะตัวใหญ่หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์สภาพดีเก็บเก่าน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สิงงาแกะนะคะตัวค่อนข้างจะใหญ่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะคะ ค่ะสำหรับงาแกะนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งเก่ายิ่งเก่าก็ยิ่งสวยนะคะ ค่ะสำหรับสิงงาแกะหลวงพ่อกันนะคะสวยๆเดิมๆตัวนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปุหนังเนื้อชินเงินกุวัดลาดบูรณะจังหวัดอยุธยาสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นเนื้อชินเงินนะคะเป็นพระกุวัดลาดบูรณะนะคะจังหวัดอยุธยาค่ะ สมบูรณ์นะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับปุหนังวัดลาดบูรณะนะคะสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่700ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโอดวัดจันเสนจังหวัดนครสวรรค์เนื้อทองแดงรุ่นมณฑปปี 2531 สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะสำหรับองค์นี้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆผิวยังวิ้งเลยนะคะ เห็นไหมคะสวยค่ะ สวยๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะคะส่วนมากก็จะเจอแต่สภาพใช้นะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโอดนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงวัดปากน้ำเคลือบชะแลกไม่ทราบปีสร้าง น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ขึ้นชื่อว่าพระวัดปากน้ำนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะเสียดายนะคะองค์นี้ไม่ทราบปีสร้างนะคะ เก่านะคะเคลือบชะแลกนะคะ ค่ะถ้าท่านใดทราบปีสร้างก็จัดไปเลยนะคะสำหรับพระวัตถุมงคลทั้งหลายนะคะไม่มีใครทราบแล้วก็รู้หมดทุกวัดทุกองค์นะคะ ถ้าท่านใดทราบรู้ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดปากน้ำนะคะไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่คำแสนวัดป่าดอยมูลจังหวัดเชียงใหม่ รุ่นเมตตามหาลาภระงับภัยมั่นคงปี 2517 ผสมมวลสารมากมายน่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ ถึงจะเป็นสมเด็จเนื้อผงนะคะแต่เจ้าของเดิมคงเก็บไว้อย่างดีนะคะสภาพสมบูรณ์ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับพระสมเด็จหลวงปู่คำแสนนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อดินพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อเชยวัดท่าควายสภาพดี พระดีพระเก่าน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นเนื้อดินนะคะเป็นปิดตาสองหน้านะคะวัดท่าควายค่ะ เป็นพระดีพระเก่านะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตาพิมพ์สองหน้านะคะวัดท่าควายสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินวัดประดู่จังหวัดอยุธยาสภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเก่านะคะสวยเดิมค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ที่สำคัญนะคะเป็นพระเก่านะคะ เห็นไหมคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระวัดประดู่นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนเนื้อชินตะกั่วบรรจุกิ่งใต้ท้องมีอักขระยันต์เก่ามากไม่ทราบที่ น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์ชัดๆกันค่ะ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะเก่ามากค่ะน่าเสียดายนะคะไม่ทราบที่นะคะ ใต้ท้องนะคะก็จะ มียันอักขระนะคะ บรรจุกิ่งนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เก่านะคะไม่ทราบที่จริงๆนะคะน่าเก็บน่าใช้นะคะเก่าๆเดิมๆค่ะสำหรับพญาเต่าเรือนนะคะเก่าๆเนื้อชินตะกั่วองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 150ค่ะเก่านะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญางั่งตาแดงหลวงตาชวนวัดขวางจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อทองเหลืองสภาพดีมาก มีไว้โชคลาภดีมากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นงั่งตาแดงนะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้เดิมๆเลยค่ะผิวสวย ตาก็สวยนะคะตาแดงโป้ดเลยนะคะสำหรับองค์นี้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับพระงั่งนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะมีไว้นะคะมีโชคมีลาภนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นคชสีวัดสุทัศน์เนื้ออัลปาก้าปลุกเสกดีมากน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยนะคะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ ศิลปะสวยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ จะเป็นของวัดสุทัศน์นะคะสำหรับองค์นี้ คชสีนะคะสวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับคชสีวัดสุทัศน์นะคะเนื้ออัลปาก้าสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนเนื้อผงหลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีเนื้อผงผสมมวลสารมากมายน่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยมากเลยนะคะเจ้าของเดิมคงเก็บไว้อย่างดีนะคะสำหรับองค์นี้ สมบูรณ์นะคะ ด้านหลังสวยค่ะ สวยมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระเนื้อผงหลวงตามหาบัวนะคะวัดป่าบ้านตาดสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดโทนหลวงพ่อเต๋วัดสามงามสภาพใช้หายากน่าเก็บน่าบูชานะคะ ที่สำคัญน่าสะสมด้วยค่ะเครื่องรางนะคะค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพดีนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะสำหรับเครื่องรางตะกรุดโทนนะคะ หายากแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะสำหรับเครื่องรางทุกชนิดนะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับตะกรุดโทนนะคะหลวงพ่อเต๋วัดสามงามสภาพใช้นะคะเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะไม่ค่อยเจอแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นต่อเงินต่อทองหลวงปู่คุ้ยวัดซับตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์ครบชุด2ตัวกล่องเดิมมีติดบ้านติดตัวดีเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะสำหรับต่อเงินต่อทองเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสวยทั้งคู่ค่ะค่ะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยทั้ง2ตัวเลยนะคะทั้งต่อเงินต่อทองค่ะ ค่ะสำหรับต่อเงินต่อทองนะคะพร้อมกล่องเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะมีติดบ้านติดตัวนะคะโชคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระธาตุพนมวัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมครบชุดนะคะ3องค์ในกล่องเดิมนะคะปลุกเสกพิธีใหญ่น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ1กล่องนะคะก็จะมีด้วยกัน3องค์นะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยทุกองค์นะคะ พร้อมกล่องเดิมๆค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะ องค์แรกนะคะสวยนะคะกระไหล่ทองเต็มนะคะ สวยมากนะคะแทบจะ 100% เลยนะคะสำหรับชิ้นแรกค่ะ องค์ที่2ก็กระไหล่ทองเต็มนะคะ สมบูรณ์นะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ผิวเป็นลุ้งนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยมากค่ะ ชิ้นที่3ก็กระไหล่ทองเต็มนะคะสวยมากเหมือนกันนะคะแทบจะ 100% ค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสวยหมดทั้ง3องค์ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระธาตุพนมนะคะ1ชุดในกล่องเดียวนะคะจะมีด้วยกัน3องค์นะคะสวยหมดทั้ง3องค์นะคะสำหรับชุดนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนอย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ
To fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste.